ป้าลีคะ เดี๋ยวอีกสักพักรบกวนป้าลีไปส่งของขวัญแทนแพทหน่อยนะคะ พอดีว่าแพทต้องไปทำธุระก่อนกลับอเมริกานะคะ
ได้ค่ะคุณแพท
ป้าลีคะ แพทเตรียมถุงไว้2ถุงนะคะ ถุงหนึ่งเอาให้ฟ้า แล้วก็ถุงหนึ่งเอาให้ขิงนะคะ เออ ป้าลีจำบ้านสองคนนั้นได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ป้ารู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน คุณแพทไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวป้าไปส่งให้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะป้าลี
สวัสดีค่ะคุณฟ้าเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ ฉันนึกว่าใครนี่ป้าเองเหรอ มีอะไรอ่ะ
คุณแพทฝากของขวัญมาให้คุณฟ้าค่ะ
นึกว่าอะไร ของขวัญเหรอ มาถึงสักที มีแค่นี้เองเหรอ ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไปไปป้ากลับไปได้แล้วป่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มาอะไรกันเนี่ย ไม่เห็นจะสวยเลย ขยะชัดๆ ฉันไม่มีวันใส่เสื้อตัวนี้เด็ดขาด
นี่ยายฟ้า เสื้อมันทำอะไรให้แก แกถึงเหยียบย่ำมันแบบนั้น
ก็มีคนให้ไอ้ขยะเนี่ยเป็นของขวัญฉันนะสิ
โอ้ยไอ้ฟ้า นั่นมันของขวัญที่มีคนเข้ามาให้แกนะ แกควรจะรู้สึกขอบคุณและเห็นคุณค่าของมันซิ
ไม่มีวัน ฉันให้พ่อละกัน เอาเป็นผ้าคีริ้วเช็ดไก่
สวัสดีค่ะป้าลี
สวัสดีค่ะคุณขิง
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่เจอซะนานเลย
อุ้ยป้าสบายดีแล้วคุณขิงเป็นไงบ้างคะ
ขิงสบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ว่าแต่ป้าลีมีธุระอะไรบ้างคะ
พอดีอ่ะคุณแพทอ่ะฝากของขวัญมาให้คุณขิงอะค่ะ
อุ๊ยยายแพทฝากอะไรมาคะเนี่ย ไม่น่ารบกวนป้าลีเลยค่ะ
ไม่รบกวนเลยค่ะ
เอาจริงขิงไปเอาเองที่บ้านก็ได้นะคะ
อืม
อุ๊ย ชุดเดท สวยจังเลยค่ะ ลายก็น่ารักมากๆเลย
ใช่ ป้าว่าคุณขิงใส่อะต้องสวยน่ารักมากเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวขิงขอถ่ายรูปไปให้แพทดูหน่อยนะคะ โอ้โห แบตหมด
โถ
เสียดายจังเลยค่ะ
โถโถคุณขิง
งั้นเดี๋ยวขิงฝากปรีไปบอกแพทหน่อยนะคะว่าขอบคุณมาก
ได้ค่ะเดี๋ยวป้าจะบอกคุณแพทให้นะคะ
ๆนะคะ ชุดนี้สวยจังเลยค่ะ
อย่างนั้นป้าไปก่อนนะคะ
กลับดีๆนะคะปรี
ค่ะสวัสดีค่ะคุณขิง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ชุดสวยจังเลย
ปาลีคะแพทกลับมาแล้วค่ะ
คุณแพทกลับมาแล้วเหรอคะทำธุระเสร็จหรือเปล่าคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ป้าคะ
คะคุณแพท
ป้าส่งของขวัญให้ขิงกับฟ้าหรือยังคะ
ป้าส่งให้เรียบร้อยค่ะดีใจกันทั้งคู่เลยนะคะแต่คุณขิงอ่ะอยากเจอคุณแพทมากเลยนะคะ
แต่ว่าแพทว่าป้าลืมเอาของขวัญไปให้พวกเขาอย่างหนึ่งนะคะ
อุ๊ย ตายแล้วคุณแพทป้าลืมสนิทเลยอ่ะป้าขอโทษนะคะ
โถปาลีแพทอุตส่าห์เขียนโน้ตแปะไว้ให้แล้วนะคะ
อืมป้าไม่เห็นนะคะเดี๋ยวป้าไปส่งให้อีกรอบก็ได้นะคะคุณแพท
ไม่เป็นไรค่ะป้า เดี๋ยวแพทเอาไปส่งเอง ป้าเดินกลับไปกลับมาหลายรอบแล้ว
จะดีเหรอคะคุณแพท
ป้าไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวแพทเอาไปส่งเองค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะป้า เดี๋ยวแพทไปแล้วนะคะ
อ้าวนึกว่าใครหนูแพทนั่นเอง
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีสวัสดีแล้วนี่หนูแพทกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ้าว คุณพ่อคะ ทำไมเสื้อมากองอยู่แบบนี้ล่ะคะ แปลกจัง
อ๋อเสื้อตัวนี้แล้วเหรอ จะมีใครทำซะอีกล่ะก็ใหญ่ฟ้านั่นแหละจู่ๆก็ขว้างเสื้อตัวนี้ลงแล้วก็เหยียบย่ำด้วยเท้าซะยกใหญ่เลย แบบเนี้ยจะมีใครเขาให้ของขวัญเขาอีกล่ะ
เออ เสื้อตัวนี้มีคนให้เป็นของขวัญเข้ามาเหรอคะ
ใช่จ้า ของขวัญชิ้นเนี่ยมีคนเขาให้ยายฟ้ามา สงสัยจะมีหนุ่มๆมาจีบมันนะ แต่ยายฟ้ามันไม่ชอบมันบอกว่ามันไม่สวย แต่เอาเถอะ เดี๋ยวพ่อเรียกยายฟ้ามาให้ นะหนูแพทรออยู่ตรงนี้นะ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
อ้าวสวัสดีจ้ะเพื่อน
สวัสดีจ้ะฟ้า เป็นไงบ้างเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งนาน
อืม ฉันก็สบายดีน่ะ แล้วเธอล่ะเป็นยังไงบ้าง
ฉันก็สบายดีเหมือนกัน เออ นี่ฟ้าป้าลีบอกว่าส่งของขวัญมาให้เธออะแล้วเขาบอกว่าเขาส่งผิดคนอะ
อ้าวเหรอ
เออ แต่เธอไม่ต้องห่วงนะ เธอเอาของขวัญชิ้นนั้นคืนมาให้ฉัน แล้วก็ฉันจะเอาของขวัญชิ้นใหม่ให้
โอ้ไม่ไม่แพทไม่เป็นไรเลยอะเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันเนี่ยชอบของขวัญชิ้นนั้นมากเลยนะ
พูดเป็นเล่นน่ะ
อืม ฉันพูดจริง
อ่าโอเค ถ้างั้นเธอก็เอาของขวัญชิ้นนั้นไปโอเคไหม
อืม
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้าเธอไม่ชอบ ฉันจะได้ให้เธอเอาอันนั้นมาเปลี่ยนแล้วก็อันนี้ไปแทน
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันเอาอันนั้นแหละ
โอเคโอเค
อืม ว่าแต่ อันนี้คืออะไรเหรอ
อืม มันเป็นสมาร์ทโฟนนะสิ เนี่ย ฉันอุตส่าห์เอาไปซ่อนไว้ในเคสที่เธอชอบด้วยนะ
โห จริงด้วยอ่ะ
แต่ว่า ถ้าเธอเลือกที่จะเอาเสื้อที่ปาลีเอามาให้ งั้น ก็ไม่เป็นไรจ้ะ
อืม
เออ มีอีกเรื่องหนึ่งพรุ่งนี้เราไปร้านกาแฟกันไหม
เอาสิ ฉันว่างพอดีอ่ะ นัดเวลามาได้เลย
โอเค แล้วเธออย่าลืมใช้โอกาสใส่เสื้อที่ฉันเอามาให้ด้วยล่ะ
อืม
ถ้างั้นฉันไปแล้วนะ ฝากสวัสดีลาพ่อเธอด้วย
บาย
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะฟ้า
บายบายจ้าแพท ทำไงดีวะเนี่ย
แพท ฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอแก
ฉันมีของมาเซอร์ไพรส์แกด้วยนะ
จริงเหรอ
ลองเปิดดูสิ
โห ขอบคุณแกมากๆเลยนะ
อืม ชอบใช่ไหม
ชอบสิ
อุ๊ย เฮ้ยอะไร